สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็นะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอาทิตย์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นหมายแนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวสองทั้งหลายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันอาทิตย์ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตของชาววันอาทิตย์ด้วยค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาววันอาทิตย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้ Hermit ค่ะ เจ็ดดาบนะคะ Tower ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ชาววันอาทิตย์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีกัน ลัคนากันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาววันอาทิตย์น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เอ่อ คุณเจอ คุณเหมือนกับ เหมือน เหมือนกับคุณได้ไปรับรู้นะคะ เรื่องราวนะคะ ที่ เอ่อ คนรักของคุณปิดบังคุณไว้นะคะ ไปเจอแบบว่ากระทันหันจับโป๊ะได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม แล้วก็เหมือนกับคุณน่าจะมีการสืบการส่อง เอ่อ มีความระแวงสงสัยนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะ ว่าเขามีอะไรปิดบังเรานะคะ ว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเราไหมนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็พอคุณจับได้เนี่ย ก็ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะ ทะเลาะกันรุนแรงมากนะคะ แล้วก็ถึงขั้นกับแตกหักกันเลยทีเดียวนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ เข้ามานะ ก็ไม่รู้สึกว่า อืม คุณ มัน มันแปลได้สองทางนะ ชาววันอาทิตย์ ทา เอ่อ ทางแรกนะคะ เนาะ กรณีแรกก็คือ โอเค จับโป๊ะได้เนาะ แล้วก็เมื่อทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ทางแรกก็คือเขาง้อแล้วก็ให้โอกาส หนึ่งเหรียญเป็นการให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณและเขาอาจจะคบกันมานานนะคะ อืม เนาะ แล้วก็ เอ่อ กรณีที่สองนะคะ ก็คือให้โอกาสตัวเองค่ะ ได้ออกไปเจอกับคนใหม่ก็คือ หนึ่งเหรียญใบนี้นะคะ จะเป็นการให้โอกาสเขาหรือว่าให้โอกาสตัวเองก็ได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่พยายามที่จะอ่านให้มันครอบคลุมมากที่สุดนะคะ อืม ก็นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ชาววันอาทิตย์คะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ หลังจากที่นะคะ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไปจับได้นะว่าเขาโกหกนะคะ เขาแอบทำอะไรลับหลังนะคะ มีการทะเลาะกันจนถึงขั้นแตกหักนะคะ จนถึงขั้นแบบว่ารุนแรงมากๆนะคะ อืม เอ่อ มันจะมีการเขาเรียกว่า เขาจะมาง้ออ่ะ เขาจะง้อจริงๆ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ มัน มันยังไม่มีการง้อเนี่ยนะคะ ในเดือนเนี้ย เดือนพฤษภาคมนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะ มันจะมีความพยายามกลับเข้ามานะคะ จะมีความพยายามที่จะง้อขอคืนดีนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าชาววันอาทิตย์อะ รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ คุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันจะยัง มันจะยังมีความเชื่อใจอยู่หรือเปล่า อืม มันจะยังสามารถที่จะกลับมามั่นคงนะคะ ยังสามารถที่จะมองเห็นถึงอนาคตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเหรียญที่อยู่ในเด็ก ที่อยู่ในมือเด็กอะค่ะ มันพร้อมจะหลุดมืออยู่ตลอดเวลา เหรียญ เหรียญเนี้ย หนึ่งเหรียญที่เด็กประคองอยู่อะค่ะ มันก็เหมือนกับความรัก ความไว้ใจ ความเชื่อใจ ที่ไม่รู้ว่ามันจะหลุดมือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ เออ นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ อืม มันมีความพยายามจริงๆ เขาพยายามที่จะ เอ่อ กลับมา พยายามที่จะทำให้คุณมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง พยายามที่จะขอโอกาสนะคะ พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง อืม บางคนนะคะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมา บางคน อ่า ขอโทษค่ะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมา บางคนอาจจะ เอ่อ แต่งงานกันนะคะ เนาะ แล้วก็ เอ่อ เป็น เป็นครอบครัวกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็จะพยายามเอาลูกนะคะ เอาความเป็นครอบครัวเนี่ย มา มาอ้าง มาขอโอกาสเพื่อที่จะได้กลับมานะคะ เป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ สิบเหรียญค่ะ คุณกับเขาน่าจะเป็นครอบครัวกันจริงๆนั่นแหละ หรืออาจจะเป็น คุณและเขาอะต่างคนก็ต่างแบบว่า รู้จักครอบครัวของกันและกันนะนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ Lover นะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาววันอาทิตย์คะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ อาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาววันอาทิตย์นะ ในอนาคตค่ะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ เอ่อ คุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณและตัวเขาแต่งงานกันแล้วนะคะ มีลูกด้วยกันนะ หรือนะคะ อาจจะเป็นคนรอบข้างนะคะ ที่พยายามที่จะ เอ่อ บอกคุณนะคะ พยายามที่จะขอโอกาสนะคะ ให้นะคะ ให้คุณกับเขาได้แบบว่า เออ ปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าคนรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะเชียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องฝั่งเขาฝั่งเรา หรือว่าเป็น เพื่อน เป็น พ่อแม่ก็ตามนะคะ พยายามที่อยากจะให้เราเนี่ยให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็คงความรักษานะคะ การเป็นครอบครัวกันไว้นั่นเองนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะให้โอกาสเขาเช่นเดียวกันนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ชาววันอาทิตย์คุณ ชาววันอาทิตย์คะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อืม บางคนเนาะ บางคนก็ผ่านอุปสรรคกันมาเยอะแยะมากมาย ใช่ค่ะ ความ ความผิดพลาดในครั้งนี้ ปัญหาในครั้งนี้มันทำให้ตัวคุณเนี่ย เอ่ เครียดมากๆ แล้วก็ เสียใจนะคะ ผิดหวังอย่างมากเลยนะคะ อืม เอ่อ มันเลยทำให้คุณนะต้องมานั่งนะคะ คิดหนัก มากๆว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ บางคนอาจจะยังหาทางออกไม่ได้ ยังมืดแปดด้าน ยังไม่รู้จะจะไปทางไหน ยังไม่รู้จะตัดสินใจแบบไหนนะคะ ไพ่บอกว่า อยากจะให้คุณน่ะมีสติให้มากๆนะคะ เข้าใจนะคะว่าเรื่องราวปัญหาต่างๆมันหนักเนาะ มันหนักมากๆ เหมือนกับคุณต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง มันประเดประดัง มันประเดประดังเข้ามานะคะ แล้วก็ คุณเสียใจ เสียใจมากๆจริงๆนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าคุณเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ไม่มีทางค่ะที่คุณจะหาทางออกได้ อืม ไพ่คิงถือเหรียญเข้ามาบอกว่า คุณต้องมีสติให้มาก นะคะ นิ่งให้ได้ อยู่กับตัวเองให้ได้ มองสถานการณ์ต่างๆ ถ้าหากว่าเราไม่ใช่เรา ก้าวออกมาหนึ่งก้าว แล้วมอง สถานการณ์นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ให้ดี ถ้าหากว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยน แสดงความจริงใจนะคะ แล้วก็ มันยังไม่มีอะไรที่ ร้ายแรงจนเกินไป ก็แล้วแต่คุณว่า คุณจะยอมให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ เนาะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เคส แล้วแต่กรณีไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้เนาะ หรือว่าสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะที่จะกดกระดิ่งด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ